สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้เรามาอยู่กับงานชุดเดรสสวยๆกันนะคะ งานรุ่นนี้นะคะจะเป็นงานผ้าเลยอนค่ะพิมพ์ลายดอกนะคะ ตัว detail นะคะคุณลูกค้าขาเป็นงานคอปกค่ะ ด้านหน้าจะแต่งเป็นงานซิป แล้วก็แต่งเป็นงานอะไหล่มุกแบบนี้เลยค่ะ สามารถรูดซิปได้นะคะ ส่วนทั้งสองข้างนะคะจะมีกระเป๋าให้ด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นงานแขนยาวนะคะ ตัวผ้าใส่สบายมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าคะงานด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีให้คุณลูกค้าเลือกหลากหลายสีเลยค่ะ สีที่ใส่อยู่คือสีเขียวนะคะ สีชมพูค่ะ สีแดงค่ะ แล้วก็สีดำนะคะ งานรุ่นนี้นะคะใส่ทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ไปเที่ยวทะเลสวยๆได้เลยค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ